สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ 5 นะครับเดือนตุลาคม 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับแล้วยังไงค่อยตามนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับผมเนาะหรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ก่อนจะเข้าไปนะครับผมก็ขอแจ้งก่อนเนาะแนวทางในกลุ่มนะครับจะมีแค่แนวทางผมนะครับเนาะกับอาจารย์นะครับกับแอดนะครับไม่ใช่อาจารย์เนาะกับแอดออนนะครับเนาะแอดออนเลขเด็ดนะครับพี่ๆก็จะมีหลากหลายแนวทางนะครับเกือบทุกหุ้นเลยนะครับเนาะก็ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับเราเข้าไปแล้วไม่ชอบนะครับเราก็ออกมาได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันเนาะนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแนวทางนอกเหนือจากที่ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆนิเคอิเช้านะครับนิเคอิเช้านั่นมาแต่ว่ารอบบ่ายนั้นหลุดนะครับเมื่อวานเนาะ ในรอบเช้าผมให้วิ่ง7นะครับวิ่ง7รูด3ไปนะครับพี่ๆ ก็ผลที่ออก613กับ81นะครับผมเสียดาย3ตัวนะครับพี่ๆ613 731เนาะคือผิดแค่แต้มเดียวนะครับน่าเสียดายนะครับพี่เนาะน่าเสียดาย3ตัวนะครับใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับผมเข้าไปที่3113นะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะผมว่า VIP เนี่ยตอนเช้าถ้าเกิดใครตามเนี่ยน่าจะมีเฮนะครับเพราะว่ามาตัวเน้นเนาะ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้0กับ6ไปผลที่ออก47372นะครับ นะครับ เราก็ให้อยู่นะครับ63แต่เขาออก73นะครับพี่ๆนะครับหลัก7ก็ให้นะครับผมอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับในรอบปกติ ผมให้วิ่ง2รูด3นะครับตอนเช้าผลที่ออก489กับ005นะครับผมอันนี้ก็ หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะเลข8ก็เน้นหลัก8ในเน้นอยู่สังเกตได้นะครับ2838แต่ก็ออก89นะครับไกลเกินเนาะขอโทษด้วยนะครับหลุดไป ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง4รูด0นะครับผลที่ออก688กับ06เน้น09ออก06นะครับพี่ๆกลับหัวอีกแล้วเนาะ ใครวิ่งรูดที่0นะครับเข้าไปที่06นะครับมาสายรูดนะครับในรอบบ่ายปกตินะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนแนวทางวันที่5นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆในรอบ VIP เนาะอันนี้ผมเขียนไว้แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศนะครับพี่ๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกวันเลยนะครับเนาะตรงที่ผมทำงานก็ตรงระยองนี่ก็เช้าๆมานี่ก็ครึ้มเลยนะครับเนาะนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใครเดินทางก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม ในรอบเช้านะครับในรอบเช้า นิเคอิเช้า VIP ผมให้ 2 กับ 8 นะครับ ตัวเน้น 21 83 86 นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับในรอบเช้า ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 2 รูด 8 เหมือนกันนะครับ ได้ตัวเด่นเหมือนกัน ตัวเน้น 83 87 28 นะครับ อันนี้ในรอบ VIP นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆหุ้นปกติ ในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้านี้ผมให้วิ่งไปที่เลข 0 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 01 06 09 นะครับ 51 56 59 นะครับผม 3 ตัว 051 นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้เลขพี่น้องนะครับ ได้เลขพี่น้องก็คือผมให้วิ่ง 8 นะครับ วิ่ง 8 รูด 9 นะครับผม 83 85 86 93 95 96 นะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่ 893 นะครับ นี่เลยนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับท่านใดที่ชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะก็วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้เด้งๆปังๆทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ